ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักเธอต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นไปไกล หยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ
ความรักของทั้งสองนะครับยั่งยืนความรักสูงสุดคือการให้อภัยแก่กันและกัน ในโอกาสนี้ขอท่านดื่มให้กับหลานทั้งสองนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกัน อภัย เอื้อเฟื้ออดทนยั่งยืนตลอดไปครับใช่ ใช่ ใช่
พรให้คู่บ่าวสาว ก็ ย้ำสั้นๆเพราะว่า เคยให้พรมาแล้วว่าให้เข้าใจกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้อภัยซึ่งกันและกันข้อนี้นะ
ป้าและแม่ ก็ ขออวยพรให้ลูกทั้งสองคน ได้รักกัน มั่นคง ยืนยาวและมีความสุขสมหวังในชีวิตตลอดไป แล้วก็ ขอฝาก ขอฝากน้องพีมแล้วก็ พ่อแม่น้องพีมด้วยนะครับฝากดูแลน้องแพรวแทนพ่อแม่ ด้วยครับ
กันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ ก็รักเธอ ฉัน รักเธอ
รักเธอนะ
ก็ปกติเขาบอกว่า รักอ้วนนะ
หายใจ เมื่อหยุดไปในห่วงนาทีนี้ถึงหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตา เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ เหมือนหัวใจ ลอยหลุดไปในห่วงเวลานี้ เมื่อพบเธอ ความรักที่เคยเข้าใจก็เปลี่ยนไป ไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเจอกับเธอ ก็รักเธอ ฉันรักเธอ